4 ประตูรถบ้านเข้าใหม่มาแนะนำนะฮะรถบ้านมือเดียวกันบ้างนะครับคลิปนี้อันจัดให้ 1.9S ครับ4ประตูตัวเตี้ยไมล์30,000รถปี 19 นะครับก็เป็นรถที่ลูกค้าเขาไปออกมือหนึ่งมานะแล้วก็เอามา turn นะครับเป็นรถครอบครัวจากทางร้านเราไปนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยถามว่าทำไมเขาถึงตัดสินใจในการขายเพราะว่าครอบครัวเขามีการขยับขยายนะครับอาจจะอยู่กันหลายคนไม่ใช่แค่พ่อแม่ลูกอาจจะมีคุณพ่อเขาอาจจะมีคุณแม่เขาอาจจะมีหลานเขาอะไรอย่างแบบนี้เพราะนั้นเนี่ยอย่างเหตุผลเนี่ยที่เขาขายหรือว่าเขา turn เนี่ยมันก็จะเป็นในลักษณะประมาณนี้ทั้งนั้นแหละครับมันไม่ได้มีนอกเหนือจากนี้หรอกว่าอ๋อเพราะว่ารถมันชนมาผมเลยขายอะไรแบบเนี้ยมันเป็นไปไม่ได้นะครับถ้าเกิดรถมันชนมาเราก็ไม่ได้รับซื้ออยู่แล้วนะฮะตัวนี้จะเป็นสีขาวเดิมตัว S นะครับเกรดตัวรุ่นเริ่มต้นป้ายแดงก็น่าจะอยู่ประมาณสัก800,000 กว่านะฮะเพราะว่าถ้าเกิดอย่างตัว X Series เนี่ยมันก็อยู่ประมาณ 800,000 ปลายๆนะครับมาดูเครื่องกันหน่อยฮะเครื่องเป็นยังไงกันบ้างนะครับเครื่องเดิมๆเลยนะครับไม่มีการ reflash ไม่มียุ่งกับไส้ใน standard ทั้งคันนะครับเพิ่มเติมขึ้นมาอย่างเดียวก็คือวัดบูทหล่อๆสวยๆนะครับแต่ว่ามันก็ติดไปแค่นั้นแหละนะครับเพราะว่าอย่างพวกรถที่ไม่ได้ทำเครื่องเนี่ยบูทมันก็ปกติอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวตรงนี้นะครับเราก็จะมีการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องตั้งศูนย์ถ่วงล้อระบบไฟทุกอย่างเราเช็คให้แบตเตอรี่มีการเปลี่ยนนะฮะแบตของเดิมอาจจะมีปัญหานะครับวันนี้เราก็เปลี่ยนลูกใหม่ให้เลยนะครับแล้วก็ตัวกรองอากาศเนี่ยตรงนี้ไม่มีปัญหาอะไรเพราะว่ารถมันใช้มาแค่ 30,000 โลเท่านั้นเองถือว่าค่อนข้างที่จะน้อยแล้วก็เจ้าของดูแลรักษาดีมากนะครับเดิมทั้งคันนะฮะรับประกันเครื่องเกียร์ให้นะครับ ถ้าเกิดถามว่า4ประตูในค่ายของ ISUZU ตัวเตี้ยเนี่ย ยอดจัดมันจะได้เหมือนกับตัวสูงไหม ไม่เหมือนกันนะครับต้องบอกก่อนว่าไม่เหมือนกันเพราะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเราจะไปเน้นในทางที่บอกกับคุณลูกค้าหลายๆท่านว่าเครดิตดีนะครับไม่ว่าคุณจะมีเครดิตหรือว่าไม่มีเครดิตยังไงก็เดี๋ยวลองมาคุยรายละเอียดกันก่อนแต่อย่าเพิ่งไปเช็คเครดิตกับใครที่ไหนลองมาเช็คกับเราดูก่อนได้นะครับสีด้านข้างสวยเดิมเสมอกันจรดทั่วทั้งคัน ล้อเนี่ยเล่นมาเป็น TE 37หยอดแดงเลเซอร์ใหญ่ๆงานเทียบแท้นะครับยางเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนใหม่4เส้น รถเนี่ยมันตัดสปริงมานิดเดียวครับไม่เยอะมากถ้าเกิดอย่างสมมุติว่าอยากให้มันเตี้ยลากดินกว่านี้จะเอาไปจัดทรงเองก็ได้หรือถ้าเกิดไม่งั้นเนี่ยลองเข้ามาคุยรายละเอียดกันดูก่อนก็ได้แต่ถ้าเกิดอย่างสมมุติว่านั่งกันเต็มสักประมาณ5คนทรงประมาณนี้กำลังสวยเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องกระด้างเกินไปเราอย่าลืมนะฮะว่ารถเตี้ยแบบเตี้ยจัดๆเลยมันจะนุ่มเหมือนแบบนั่งโซฟามันเป็นไปไม่ได้ นะครับเพราะนั้นถ้าเกิดอย่างเตี้ยหรือว่าโหลดประมาณนี้กำลังดีนะครับประมาณนี้กำลังดีกำลังสวยเลยภาษี 68 และเรียบร้อยนะฮะฟิล์มติดมาแล้วคิ้วกันสาดมีมาแล้วนะครับเป็นตัวเริ่มต้นส่วนใหญ่เขาจะเล่นตัว S กันเยอะเพราะว่ามันสามารถเอาไปต่อยอดหรือว่าเอาไปแต่งเพิ่มเติมในราคาที่มันถูกกว่าตัวท็อปนะฮะคราวนี้เรามาดูภายในกันบ้างครับ รถปี 19 เนี่ยภายในยังเป็นแบบป้ายแดงอยู่เป็นไปไม่ได้นะฮะแต่คันนี้โอ้โหคือสิ่งที่เราแบบไม่เชื่อนะครับหรือว่าจินตนาการไม่ออกนะตัวนี้เป็นได้ทั้งหมดเลยมันก็คือน้องๆมือหนึ่งดีๆคันหนึ่งนี่แหละครับกลิ่นป้ายแดงยังอยู่เลยนะ เครื่องเล่นเดิมแอร์เดิมแอร์แบ็กคู่นะครับกระจกไฟฟ้าเป็นตัว S นะครับแต่ถ้าเกิดอย่างในเรื่องของตัวรุ่นย่อย Isuzu มันค่อนข้างที่จะงกออปชั่นเยอะกว่า Toyota นะครับแต่เราก็สามารถที่จะให้ดูได้ว่าตัวรายละเอียดของรถเนี่ยมันสมบูรณ์มากจริงๆนะครับส่วนล้อหลังตรงนี้ก็จะเป็น 10 ครึ่งฝาครอบดุมมีน็อตล้อเบิกใหม่สีน้ำเงินยางก็เบิกใหม่ให้เหมือนกันนะครับมีการติดสติกเกอร์แต่งเล็กๆน้อยๆ 1.9 บ้าพลังอะไรแบบนี้นะครับแต่ถ้าเกิดสิ่งที่มันเน้นเลยก็คือความประหยัดน้ำมันค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับพันหนึ่งเนี่ยไปกลับถ้าเกิดอย่างใกล้ๆเราอย่างโคราชอะไรพวกนี้ยังเหลือเลยสบายฮะสำหรับตัวเครื่องยนต์ดีเซลนะครับด้านท้ายฝาท้ายเดิมแม็กไลเนอร์เดิมโคมไฟท้ายเนี่ยก็จะเป็นตัวแบบธรรมดาไฟเบรกยังไม่เป็นแบบ LED แล้วก็ไฟเบรกตรงที่ 3 จะอยู่ตรงหัวเก๋งนะครับถ้าเกิดอย่างแบบนี้ปัจจุบันเนี่ยคือมันถูกแล้วเราเอาไฟเดิมเนี่ยไป turn มาเป็นไฟตัวท็อปมันก็จะเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเฟี้ยวกว่านี้เยอะนะครับเพราะนั้นถ้าเกิดเราดูรายละเอียดไว้ในอนาคตมากกว่านี้เนี่ยอันว่ามันไปต่อได้เรื่อยๆแต่ถ้าเกิดถามว่า ตัวนี้โฉม ไม่น่าเล่นแล้วใช่หรือไม่ไม่ใช่นะฮะมันเป็นตัวที่ยังน่าเล่นอยู่ก็คือจะเป็นโฉมปี 18-19 ซึ่งถ้าเกิดอย่างเราลองดูแล้วว่าราคาสำหรับตอนนี้มันจะทำให้เราจับต้องได้ง่ายกว่าเดิมเยอะมาก นะครับไม่30,000คันนี้อันขอขายในราคา 529,000 บาท ดูคลิปอันมาจองร้อยเดียวมันจะจัดไฟแนนซ์ได้อยู่มัน 630,000 อันนี้คือลูกค้าเครดิตดีนะครับแต่ถ้าเกิดอย่างบางท่านอาจจะเป็นพนักงานบริษัทข้าราชการที่ ผ่านโปรแล้วแต่ยังไม่เคยมีการผ่อนยังไม่เคยมีการกู้อะไรมาก่อนเลยยังไงเดี๋ยวลองมาคุยรายละเอียดตรงนี้ดูกันได้ เพราะว่าอย่างที่อันนี้ได้มีการเน้นก็คือเราอยากจะให้ลูกค้าที่มาซื้อกับเราไม่จำเป็นต้องใช้เงินออกรถนะครับส่วนในเรื่องของรายละเอียดในการใช้ออกรถจัดไฟแนนซ์คันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันหลังไมค์ได้ 529,000 บาทก็จะผ่อนอยู่เดือนละประมาณหมื่นต้นๆนะครับเอารถมา turn ก็ได้เหมือนกันนะสำหรับใครที่สนใจนะฮะโทรติดต่อได้เลย 089-110-4954 นะครับหรือว่า Line @ปฏิพัทธ์ออโต้ยังไงก็บอกว่าดูคลิปใน YouTube นี้มาด้วยจะได้จองแค่100เดียวจัดส่งฟรีทั่วประเทศ service maintenance ให้ก่อนการส่งมอบครบทุกจุดแน่นอนและเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับคลิปนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ